โอ๊ยตาย เปียกเชียว ในปี 2016 นักวิทยาศาสตร์ได้ตัดสินใจจะไปดูส่วนที่กว้างที่สุดของมหาสมุทรแอตแลนติก ระหว่างแอฟริกาและอเมริกาใต้ ที่นั่นมันค่อนข้างจะเงียบเหงา พวกเขาออกเดินทางกันอยู่หลายวัน โดยไม่เห็นเครื่องบินหรือเรือที่ไหนเลย เห็นแต่โลมากับวาฬว่ายน้ำผ่านไป พวกเขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ พวกเขากำลังลอยอยู่กันตรงหนึ่งในบริเวณที่สำคัญที่สุดทางภูมิศาสตร์ของโลก นั่นก็คือเทือกเขากลางมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นจุดที่แผ่นเทคโทนิก2แผ่นมหึมามาบรรจบกัน แผ่นเทคโทนิกเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่เบิ่ม2ชิ้นที่เคลื่อนที่ตลอด แม้ว่าเราจะไม่รู้สึก มันทำให้เกิดเปลือกโลก และในกรณีนี้ก็ทำให้เปลือกโลกมาพบกันใต้มหาสมุทรแปซิฟิก นักวิทยาศาสตร์ลอยตัวอยู่แถวเทือกเขาดังกล่าว และหย่อนอุปกรณ์ที่ตรวจจับคลื่นแผ่นดินไหว และการสั่นสะเทือนอื่นๆลงไป 1 ปีให้หลังก็ค่อยกลับมาเก็บผล ในตอนแรกเป้าหมายก็คือจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของแผ่นทั้งสองให้มากขึ้น แต่กลายเป็นว่าอุปกรณ์เจออะไรน่าทึ่งกว่านั้น และยังพบอะไรเกี่ยวกับอนาคตด้วย ลึกลงไปที่ก้นทะเล มีชั้นของหินเหลวที่ร้อนจนไม่รู้จะร้อนยังไง ค่อยๆปะทุขึ้นมา ดันแผ่นเทคโทนิกออกแล้วทำให้มันแยกออกจากกัน นั่นแปลว่ามหาสมุทรแอตแลนติกกำลังขยายตัวราวๆปีละ2 นิ้ว ดันทวีปยุโรปและแอฟริกาให้ห่างออกจากทวีปอเมริกาไปอีก ขณะเดียวกัน มหาสมุทรใกล้ๆที่ใหญ่กว่ายังมหาสมุทรแปซิฟิกก็กำลังหดตัว ตอนนี้มันคือมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลก กินพื้นที่ไปราวๆ 30% ของโลกเรา ความลึกเฉลี่ยอยู่ที่ 4,000 เมตร และเป็นจุดที่มีร่องลึกก้นมหาสมุทรมาเรียนา ซึ่งเป็นจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรอยู่ ใช่แล้ว มันเล็กลงเรื่อยๆ ประมาณ 0.5 ตารางกิโลเมตรต่อปี นักวิทยาศาสตร์บางคนยังเชื่อด้วยว่า ที่สุดแล้วจากนี้ไปอีกหลายล้านปี มหาสมุทรแปซิฟิกจะหายวับไปจากโลกได้เลย มหาสมุทรคือที่ที่เราคิดว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้น และเป็นที่ที่มีภูเขาไฟมากมายอยู่ และนั่นทำให้เกิดการสะเทือน แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ได้ และแผ่นเปลือกโลกเก่าๆก็ถูกทำลายไป พื้นมหาสมุทรไม่สามารถโตได้ทันพื้นที่ที่หายไป แปลว่าในอนาคตจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ จริงอยู่ว่า 2-3 นิ้วนั้นดูเหมือนไม่มาก แต่ถ้าเวลาผ่านไปหลายร้อยล้านปีล่ะ รับรองจะต้องมีมหาทวีปใหม่เกิดขึ้นแน่ๆ ทวีปออสเตรเลียกำลังค่อยๆเคลื่อนที่ไปทางเหนือ ในที่สุดก็อาจจะไปปะทะกับเกาหลี ญี่ปุ่น หรือจีนตะวันออกก็ได้ แอฟริกาก็เคลื่อนที่เหมือนกัน อีก 50 ล้านปีข้างหน้า มันจะดันขึ้นมาปะทะยุโรปตอนใต้ และเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ผมจึงได้มีโอกาสคิดภาพในอนาคต ที่จริงมันก็ไม่ใช่ผมหรอกนะ นักวิทยาศาสตร์แสนฉลาด หรือไม่ก็นักจำลองคอมพิวเตอร์ต่างหาก เหตุการณ์แรกจะมีแผ่นดินที่เรียกว่าโนโว ทวีปอเมริกาจะไปชนกับแอนตาร์กติกา และก็ชนกันไปทางแอฟริกา ขณะเดียวกันแอฟริกาเองก็จะไปชนกับยุโรปและเอเชีย ดีจังจะได้ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินราคาแพง แต่สำหรับคนส่วนใหญ่จะไปทะเลทีคงใช้เวลาขับรถเป็นชาติ เหตุการณ์ที่ 2 เรียกว่าอัลติมา ฟังดูเหมือนชื่อรุ่นรถยังไงก็ไม่รู้ อันนี้จะทำให้มหาสมุทรแอตแลนติกหยุดขยาย แต่กลายเป็นว่ามันปิดทางน้ำตัวเองหมด และทวีปใหม่นี้ก็จะล้อมรอบด้วยมหาสมุทรแปซิฟิก เหตุการณ์ที่ 3 เรียกว่าออริกา ทั้งมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิกท้ายที่สุดก็จะหดเล็กลงหรือหายไปเลย หรือไม่ก็กลายเป็นทะเลสาบเล็กๆ ทุกสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรทั้งสองจะหายไปหมด และก็จะมีมหาสมุทรใหม่ๆเกิดขึ้นมาแทน แล้วมหาทวีปล่ะ ก็จะมีออสเตรเลียเป็นศูนย์กลาง และมีอเมริกากับเอเชียตะวันออกขนาบอยู่คนละข้างของบ่อโคลนที่เคยเป็นแปซิฟิก ที่เหลือของโลกเราจะเป็นมหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาลที่ยังไม่เคยมีใครสำรวจ เคยมีใครอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนั้นผมก็คงไม่อยู่แล้วล่ะ เหตุการณ์ที่ 4 เรียกว่าอาเมเซีย ชื่อเหมือนรุ่นรถยนต์อีกแล้ว อันนี้ทำนายว่าแอฟริกา ออสเตรเลีย และทวีปทั้งหมดยกเว้นแอนตาร์กติกา จะเริ่มเคลื่อนที่ไปทางเหนือ ขอโทษทีนะแอนตาร์กติกา โลกชอบลืมนึกถึงนายทุกทีเลย ไว้ชาติหน้าเอาใหม่นะ และในอนาคตข้างหน้ามีความเป็นไปได้ว่าเราจะสามารถขับรถไปเที่ยวได้ทั่วทุกทวีป หรือขับข้ามชายแดนแอฟริกากับอเมริกาใต้ หรือที่สุดแล้วก็ขับไปถึงออสเตรเลียได้เลย โดยไม่ต้องนั่งเครื่องกันนานจนเมื่อยก้น แต่เราต้องรอไปอีกพักใหญ่ๆเลย อีก 250 ล้านปีแน่ ทำอะไรรอดีล่ะ ดูคลิปชีวิตสดใสรอดีไหม แผ่นเทคโทนิกเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่างกัน บางทีก็ช้า บางทีก็เร็ว ผมกับเล็บเราเนี่ยงอกที่ความเร็วเท่ากับแผ่นเหล่านี้เคลื่อนที่เนี่ยแหละ ลองจินตนาการว่าถ้าทุกคนอยู่ที่มหาทวีปดูสิ สัตว์สามารถเดินทางข้ามทวีปและไปเจอกับสายพันธุ์ที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ไหนจะเสือดาว ไหนจะแรด สิงโต ช้าง ลองคิดดูว่าถ้าพวกมันอยากรู้มากจนออกเดินทางออกจากแหล่งที่อยู่เดิมล่ะ เสืออาจจะไปป้ากับหมีขั้วโลกก็ได้นะ จิงโจ้ก็จะทิ้งแผ่นดินไป นกก็จะบินไปที่ที่อุ่นกว่า ต้องจัดตารางบินกันใหม่หมดเลยงานนี้ ใครจะไปรู้ว่าอากาศจะเป็นยังไง การเล่นจิ๊กซอว์ทวีปเปลี่ยนไปมานั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ โลกเราไม่ได้หน้าตาเหมือนเดิมสักหน่อย 300 ล้านปีก่อน โลกเราไม่ได้มี7ทวีปนะ แต่มีเพียงทวีปเดียวเท่านั้น ชื่อว่ามหาทวีปแพนเจีย แพนเจียล้อมรอบด้วยมหาสมุทรหนึ่งเดียว พอเวลาผ่านไปมันก็แยกแตกออกไป เคยมีอยู่จุดหนึ่งที่แอนตาร์กติกา ออสเตรเลีย และแอฟริกาเป็นหนึ่งเดียวกัน และอเมริกาและยูเรเชียเป็นอีกทวีป พอเวลาผ่านไปทวีปพวกนี้ก็แยกออกจากกัน ต่างไปกันคนละทิศละทาง นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบฟอสซิลพืช และสัตว์ที่เหมือนกันบนทวีปที่แยกออกมาจากมหาสมุทรผืนใหญ่ แม้แต่เวลาเรามองแผนที่เพียงครู่เดียว เราก็จะสังเกตเห็นเลยว่าแอฟริกากับอเมริกาใต้มีหน้าตาเหมือนจิ๊กซอว์สองชิ้น ที่เหมือนว่าต่อกันได้สนิทเป๊ะๆ เวลาที่คุณดูมหาสมุทรและทะเลทั้งหมดในแผนที่มันอาจดูเหมือนว่ามันไหลเข้าหากัน เหมือนกับมีมหาสมุทรใหญ่ๆหนึ่งที่ และคนก็ตั้งชื่อต่างกันไปตามจุดต่างๆ คุณคงไม่คิดหรอกว่าเอ๊ะ เราเคยไปจุดที่มันบรรจบกันบ้างหรือเปล่า แอตแลนติกกับแปซิฟิกมีเขตแดนกั้นอยู่ที่ดูเหมือนกำแพงล่องหน ซึ่งแยกโลกสองโลกออกจากกัน คุณสามารถเห็นความต่างของสีและน้ำได้ชัดเจน โดยที่มันไม่ปนกันด้วย แน่นอนว่าไม่ได้มีผนังหรือพรมแดนกายภาพอะไรมากั้นหรอก แต่น้ำทุกที่ไม่เหมือนกัน แปซิฟิกและแอตแลนติกมีความหนาแน่น ปริมาณเกลือ อุณหภูมิ และอีกหลายปัจจัยที่แตกต่างกัน พรมแดนที่แยกน้ำทั้งสองที่ออกจากกันเรียกว่าโคลนมหาสมุทร มันเป็นเหมือนเส้นที่เราเห็นว่าแยกแอตแลนติกกับแปซิฟิกจากกัน และส่วนใหญ่เกิดจากระดับเกลือที่ต่างกัน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมชั้นน้ำที่มีระดับเกลือต่างกันถึงเป็นแบบนั้น มันดูเหมือนกับว่ามีฟิล์มบางๆของโคลนแบ่งแยกมันอยู่ โดยแต่ละอันมีสีต่างกันไป เพราะว่าภายในน้ำมีสารที่ต่างกันอยู่ เพื่อให้ได้เห็นพรมแดนแบบชัดๆจริงๆ ทะเลหรือมหาสมุทรนั้นจะต้องมีเกลือมากกว่าอีกฝั่งเยอะๆ อยากเอาเกลือที่บ้านมาเล่นให้แม่ตีไหม ลองเทน้ำเกลือสีๆหรือน้ำทะเลลงแก้วสิ แล้วใส่น้ำจืดตามลงไป รับรองได้เห็น มหาสมุทรแปซิฟิกมีเกลือน้อยกว่า เพราะว่ามีน้ำจากแม่น้ำหลายสายไหลลงไปเยอะ ของเหลวที่หนักกว่ามันหนักไง มันเลยจมลงไปด้านล่าง แต่ทำไมพรมแดนระหว่างแอตแลนติกและแปซิฟิกเป็นแนวตั้ง ไม่ใช่แนวนอนล่ะ ก่อนอื่นเลย คือความหนาแน่นของเกลือในสองแห่งนี้ อาจจะมากพอที่จะไม่ให้น้ำมาผสมกัน แต่ไม่มากพอจะดันมันลงไปที่ก้น โดยที่อีกส่วนจะลอยขึ้นด้านบน มีอีกสาเหตุก็คือ เพราะว่าโลกเราหมุนรอบตัวเอง ลองคิดดูว่าถ้าเราเดินทางจากชิลีไปนิวอิงแลนด์ ถ้าบินตรงขึ้นเหนือไปเลย พอไปถึงโลกก็หมุนไปแล้วหน่อย และเราก็ไม่ถึงที่หมายสักที การจะบินไปให้ถึง นักบินเขาต้องบินโค้งอ้อมไปหน่อย คล้ายๆกับเหตุผลว่ากระแสน้ำทำไมถึงไหลลงไปทิศทางตรงข้าม กระแสน้ำในแอตแลนติกกับแปซิฟิกไหลห่างออกจากกันไปคนละทาง ก็เลยไม่มาผสมกันที่พรมแดน แม้ว่าจะเป็นน้ำเหมือนกันก็ตาม งงใช่ไหม ผมก็เหมือนกัน